สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมาร์คนะครับ หรือว่าครูธวัชชัยนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการนะครับ ลงแบบบันทึกการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ หรือว่านะครับเป็นวิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับ นักเรียนจะต้องศึกษาดูวิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ จากลิงก์วิดีโอ YouTube กรมพละศึกษานะครับ ที่คุณครูผู้สอนเนี่ยได้ทำการอัปโหลดคลิป แล้วก็ส่งคลิปไว้กับให้นักเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนทำการศึกษาวิดีโอเบื้องต้นเหล่านั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็กดคลิกมาดูวิดีโอตัวนี้แหละครับ หรือว่ากดคลิกลิงก์นะครับ เพื่อทำการบันทึกนะครับ การทดสอบสมรรถภาพทางกายของตัวเองนะครับ ที่สำคัญก็คือระหว่างที่นักเรียนกำลังทำการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้วยตัวเองนะครับ จากการดูคลิปวิดีโอ นักเรียนจะต้องทำการบันทึกคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราได้ทำการปฏิบัติจริง และได้ลงคะแนน ลงแบบฟอร์ม ลงจำนวนตามที่ตัวเองทำได้จริงๆนะครับ โดยลิงก์นะครับหรือ QR code ที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นลิงก์ที่เมื่อเราทำการสแกนเข้าไปนะครับ ก็จะพานักเรียนไปสู่แบบบันทึกการทดสอบสมรรถภาพทางกายครับ หรือนักเรียนจะกดจากลิงก์นะครับที่คุณครูประจำวิชานะครับ ได้ส่งให้กับนักเรียนก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อนักเรียนกดลิงก์หรือสแกน QR code ไปแล้วครับ มันจะแสดงหน้าจอแบบนี้ครับ เป็นแบบบันทึกการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ ให้นักเรียนทำการใส่รหัสนักเรียนเข้าไปนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นต้นด้วย0มีจำนวน 5 หลักครับ สมมุติคุณครูใช้เลข1นะครับ0 1 2 3 4นะครับ และคำนำหน้าครับ กรุณาเลือกให้ถูกด้วยนะครับ เพราะตรงนี้ค่อนข้างสำคัญ จากนั้นใส่ชื่อนามสกุลนะครับ โดยที่ไม่ใส่คำนำหน้าครับ พอเราใส่ไปแล้วเนาะด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกระดับชั้นครับนะครับ เลือกห้องเรียนครับ แล้วก็เลือกเลขที่ครับ ซึ่งตรงนี้ขออนุญาตสมมุติเป็นเลข1ทั้งหมดเลย จากนั้นกดข้อมูลถัดไปครับ เมื่อเรียนกดข้อมูลถัดไปปั๊บแบบบันทึกจะขออนุญาตสอบถามนักเรียนในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัม ก็ใส่น้ำหนักตัวที่นักเรียนได้ทำการทดสอบไว้ จากนั้นใส่ส่วนสูงครับเป็นเซนติเมตรนะครับ จากนั้นครับจำนวนครั้งที่ดันพื้นได้ภายในเวลา 30 วิ ตามแบบคลิปวิดีโอที่ดูจากกรมพละศึกษาครับ ก็ใส่จำนวนครั้งไปครับ หลังจากนั้นเป็นจำนวนครั้งที่ยืนยกเข่าขึ้นลงภายในเวลา 3 นาทีนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะนับซ้ายขวานับ 1 ซ้ายขวานับ 2 ซึ่งตรงนี้นะครับในการยืนยกเข่านะครับขึ้นลงภายในเวลา 3 นาทีเนี่ยเราจะไม่เอาการวิ่งนะครับ เราจะไม่วิ่งนะครับ แต่เป็นการยืนยกเข่าขึ้นลงสลับกันนะครับ ซึ่งจำนวนครั้งภายในเวลา 3 นาทีนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ใส่จำนวนไปครับ หลังจากนั้นเป็นจำนวนครั้งที่ลุกนั่งภายในเวลา 60 วินาทีนะครับ นักเรียนก็ใส่จำนวนครั้งไปได้เลยนะครับ ว่านักเรียนสามารถซิทอัพขึ้นมานะครับ แล้วเอามือแตะเส้นหรือเอามือแตะปลายเท้าส้นเท้าเนี่ยได้จำนวนกี่ครั้งครับ นั่งงอตัวไปข้างหน้าครับ ตัวนี้พิเศษหน่อยครับนะครับ จะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการวัดนะครับ เวลาเรานั่งงอตัวไปด้านหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นใครนะครับที่ไม่มีอุปกรณ์ในการทดสอบตัวนี้ และไม่ได้ทำการทดสอบให้ใส่เลข0ครับ อย่างเช่นที่บ้านของคุณครูธวัชชัยไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ก็ใส่เลข0ไปครับ นะฮะแน่นอนครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ใส่ข้อมูลนี้ไว้นะครับ เราไม่ได้ทำการเมคขึ้นมานะครับ เราจะต้องทำการบันทึกวิดีโอระหว่างที่ทำการทดสอบนะครับ สมรรถภาพทางกายเหล่านี้ไว้นะครับ เมื่อทำการบันทึกวิดีโอเรียบร้อยแล้ว อัปโหลดวิดีโอของตัวเองนี้ ลงไปที่ช่อง YouTube นะครับ ลงไปที่ Facebook นะครับ ลงไปที่ TikTok หรือจะลงไปที่ Google Drive แล้วนำลิงก์นะครับที่เราบันทึกไว้เหล่านั้นเนี่ย ช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ ส่งกลับมาให้กับคุณครูประจำวิชาของเรานะครับ แล้วนะครับให้เราทำการกดส่งนะครับเพื่อบันทึกข้อมูล เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายภาพหน้าจอตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อเป็นการบันทึกว่าข้อมูลของนักเรียนเนี่ยได้ทำการถูกบันทึกไว้แล้วจริงๆนะครับ จากนั้นแจ้งกับครูผู้สอนได้เลย พร้อมกับส่งลิงก์นะครับวิดีโอที่เป็นตัวยืนยันว่านักเรียนนะครับได้ทำการทดสอบสมรรถภาพทางกายจริงๆ ให้กับคุณครูผู้สอนครับ หลังจากนั้นคุณครูผู้สอนเนี่ยก็จะทำการแจ้งกลับมาว่าข้อมูลของนักเรียนเนี่ยได้ทำการบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วครับ นักเรียนสามารถดูผลการทดสอบสมรรถภาพทางกายของตัวเอง ได้ทันทีนะครับ คุณครูผู้สอนก็จะส่ง QR code มาให้นักเรียนครับ เป็น QR code ตัวนี้นะครับ หรือเป็นลิงก์ผลการทดสอบออนไลน์นะครับ เมื่อนักเรียนกดคลิกข้อมูลเข้าไปนะครับ มันก็จะทำการแสดงผลข้อมูลออกมาในลักษณะนี้ครับ ว่าเป็นระบบแจ้งผลการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนพิมพ์รหัสนักเรียนลงไปนะครับ คุณครูธวัชชัยก็ขออนุญาตยืมรหัสนักเรียน1คนมานะครับ เมื่อเรากดค้นหาครับ รหัสนักเรียนก็จะทำการแสดงผลออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เด็กชายกรวิทย์ยังไม่ได้ทำการทดสอบสมรรถภาพครับ ข้อมูลก็เลยยังไม่ได้ทำการใส่เข้าไปนะครับ จะเป็นตัวว่างไว้ และด้านหลังก็จะเขียนว่าไม่ได้ทดสอบนะครับ แต่ถ้าทำการทดสอบข้อมูลแล้วนะครับ ตรงเกณฑ์ตรงนี้จะแสดงออกมาเลยว่าผอมผอมมากนะครับ สมมุตินะเป็นค่าเกี่ยวกับ BMI นะครับ ก็จะแสดงออกมาว่าผอมผอมมากนะครับ สมส่วน ถ้าเป็นเกณฑ์ของการดันพื้นก็จะเขียนว่าระดับดีดีมากนะครับ เป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อมูลตรงนี้นะครับ คุณครูธวัชชัยหวังว่านักเรียนจะส่งข้อมูลมาเยอะๆนะครับ เป็นผลของการทดสอบสมรรถภาพทางกาย เพราะเราจะเป็นการเก็บทุกเทอมทุกปีเพื่อดูพัฒนาการของนักเรียนนะครับ เราก็หวังว่ากลุ่มสุขศึกษาและพละศึกษาเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ให้รักสุขภาพนะครับ ใส่ใจเกี่ยวกับการดูแลร่างกายตัวเอง แล้วก็จิตใจตัวเองนะครับ อย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูธวัชชัยครับบอกข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดมีนักเรียนคนไหนที่สงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถทักมาสอบถามส่วนตัวได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ